เอ๊ะ ดูเหมือนว่าค่ายกลกำลังเคลื่อนตัวแล้ว ท่านผู้อาวุโสเข้าไปในค่ายกลนั่นด้วยตัวท่านเอง ค่ายกลนี้จะยังสามารถรับไหวอยู่หรือเปล่า นี่พูดอะไรของเจ้านะ มีท่านเจียนจุนคอยเสริมพลังค่ายกลนี้อยู่ มันไม่เป็นไรหรอก ดูเหมือนว่าเจ้าจะได้อะไรบางอย่างจากค่ายกลนั้นแล้วสินะ และภาพก็ได้ตัดมาที่ภายในค่ายกลลวงใจฝ่าอุปสรรค ในพริบตาเดียวกู่เหิงเชิงก็อายุครบ5 ขวบ เขาแบกรับสายตาแห่งความคาดหวังนับไม่ถ้วนจากตระกูลกูและแม้แต่ทั่วทั้งแคว้นเทียนเฟิง แต่เมื่อตรวจสอบพรสวรรค์ของกู่เหิงเชิงกลับพบว่าเขากลับเป็นคนไร้ค่าที่ไม่อาจรับพลังปราณได้เลย เมื่อ5 ปีก่อนนั้นกู่ช้างได้รับบาดเจ็บภายในอย่างรุนแรงจากศึกกับผู้อาวุโสของแคว้นหนานหยวนทำให้พลังฝึกตนของเขาไม่อาจก้าวหน้าได้อีกต่อไป ข่าวอาการบาดเจ็บภายในของกู่ช้างในที่สุดก็รั่วไหลออกไป เมื่อไร้ซึ่งแรงกดดันจากเขาชายแดนแคว้นเทียนเฟิงก็เริ่มวุ่นวายขึ้นมาอีกครั้ง ข้าขอแต่งตั้งแม่ทัพกู่เฉิงจวินให้นำกองทัพเลือดมุ่งหน้าไปยังพรมแดนทางเหนือเพื่อรักษาความสงบสุขของแผ่นดิน ข้าน้อยรับบัญชา ภาระในการปกป้องบ้านเมืองจึงตกอยู่บนบ่าของพ่อกู่เหิงเชิง นั่นก็คือกู่เฉิงจวิน ในชั่วพริบตาแคว้นเทียนเฟิงทั้งแคว้นรวมถึงแคว้นรอบข้างต่างก็หวาดหวั่นต่ออำนาจบารมีของแม่ทัพเฉิงจวินแต่ทว่าความสงบสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน ศัตรูจู่โจมอย่างกระทันหัน แถมในกองทัพยังมีคนทรยศเปิดเผยความลับทางการทหาร กู่เฉิงจวินยืนหยัดต่อสู้ปกป้องชาวบ้านฝืนรับคมดาบและแสงเย็นเฉียบของอาวุธนับไม่ถ้วนโดยไม่แม้แต่จะถอยสักก้าวเดียว สุดท้ายจึงสละชีวิตกลางสมรภูมิ และในปีนั้นกู่เหิงเชิงมีอายุเพียง 12 ปีเท่านั้น ฤดูใบไม้ผลิในปีถัดมา ทายาทคนโตและคนรองของตระกูลกูสวมเกราะออกศึกไปยังชายแดน ทั้งสองล้วนเป็นยอดอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ไร้ผู้ต้านทาน แต่สุดท้ายพวกเขาทั้งสองก็ไม่อาจหลบหนีคมดาบอันเย็นเฉียบที่พุ่งเข้ามาสังหาร ต้องจากไปตั้งแต่อายุยังน้อย ในปีเดียวกันในฤดูร้อน ช้างอี้เหยา หม่าม้าของกู่เหิงเชิง เมื่อได้รับข่าวการจากไปของสามีและการจากไปอย่างกระทันหันของลูกชายทั้งสอง เขาก็ล้มป่วยด้วยความโศกเศร้า และในที่สุดก็จากโลกนี้ตามกันไปเช่นกัน อะไรกันหัวใจของข้ายังสมบูรณ์อยู่จริงอย่างนั้นหรือท่านพ่อท่านแม่พี่ใหญ่พี่รองต่างจากกันไปทีละคนตลอดเวลาที่ผ่านมาข้าไม่กล้าแม้แต่จะหวนคิดข้ากำลังกลัวอยู่หรือเปล่า บ้าเอ๋ยแต่ในตอนนี้สิ่งที่ข้าสามารถทำได้มีเพียงแค่ยืนมองเรื่องราวนี้เกิดขึ้นวนซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เมื่อกู่เหิงเชิงอายุครบ 15 ปีแม่ทัพเลือดเล็กกู่โย่มู่ผู้คุ้มด่านซิงกวนได้รับบาดเจ็บสาหัสในศึกครั้งใหญ่จนขาทั้งสองข้างต้องพิการนับตั้งแต่นั้นตระกูลกูก็จมอยู่ในบรรยากาศแห่งความโศกเศร้าและสิ้นหวัง เส้นผมของท่านปู่กู่ชางยิ่งขาวขึ้นมากทุกวันทุกวันเขาดูเต็มไปด้วยความกัดกุ้มสับสนและเหนื่อยล้าอย่างถึงที่สุด ตอนนี้ความหวังเดียวที่กู่ชางยังคงเหลืออยู่ก็คือหวังว่ากู่เหิงเชิงจะสามารถสืบทอดหน้าที่หลังจากเขาจากไปได้ เหิงเฉิงข้าไปพูดกับสถาบันฮั่นหลินเอาไว้แล้วพรุ่งนี้เจ้าก็ไปเรียนที่นั่นเถิดพยายามให้ได้ตำแหน่งขุนนางสักตำแหน่งก็ยังดี แต่ท่านปู่ข้าไม่อยากไปที่นั่นนะมันน่าเบื่อจะตายที่แบบนั้นนะ เฮ้ยเจ้านี่มันนั่นก็ไม่ทำนี่ก็ไม่เรียนแล้วอนาคตของเจ้าจะเอาอย่างไรกันแน่ ไอ้เจ้าเด็กดื้อถ้าเจ้าไม่ยอมไปเรียนที่สถาบันฮั่นหลินให้รู้เรื่องราชการละก็ข้าจะหักขาเจ้าซะตอนนี้เลย ถ้าท่านอยากให้ข้าเป็นเหมือนอาสองแล้วก็งั้นก็หักขาข้าเลยสิ ปูท่านปู่ เฮ้ยไอเด็กสารเลวใส่หัวไปให้พ้นหน้าข้าบัดเดี๋ยวนี้ไปให้ไกลไปไกลแค่ไหนก็ยิ่งดี แม้จะถูกดุด่าเพียงใดแต่ในตอนนั้นกู่เหิงเชิงก็ยังไม่เข้าใจในความหวังดีอันแสนเจ็บปวดของกู่ชาง และเขายังคงใช้ชีวิตอย่างไม่ใส่ใจสิ่งใดทำแต่เรื่องเหลวไหลไม่รู้จักโตในแต่ละวัน อะไรกันคุณหนูตระกูลลีเป็นใบ้จริงๆด้วยข่าวลือไม่ผิดเลยใบหน้าสวยขนาดนี้แต่กลับไม่สามารถพูดได้น่าเสียดายจริงๆญาติพี่น้องต่างจากไปท่านปู่ก็แก่ตัวลงทุกวันแต่ข้ากลับเอาแต่ทำเรื่องเหลวไหลไร้สาระไปทั่วตอนนั้นข้านี่มันเลวระยำจริงๆหาตอนนี้ข้าไม่อยากเห็นมันอีกต่อไปแล้วข้าจะทำลายค่ายกลลวงตาบัดซบนี่ให้พังยับ ไม่หากใจแห่งหนทางยังไร้รอยร้าวข้าก็ต้องเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง และกับใจตัวเองอย่างตรงไปตรงมาห้ามหลบหนี ความทรงจำในวัยเยาว์ตลอดมาข้าล็อกมันไว้ในหัวใจส่วนลึกเสมอไม่กล้าแม้แต่จะเปิดมันออกมาดู นี่แหละคือรอยร้าวในจิตใจแห่งหนทางเต่าของข้าแต่บัดนี้ข้าจะเปิดม่านแห่งความทรงจำนี้ออกด้วยตัวของข้าเอง ข้าจักเผชิญหน้ากับตัวตนในอดีตที่โง่เขลาและยังยาวนัก เพื่อหลอมรวมหัวใจแห่งเต๋าเพื่อให้ไร้รอยร้าวโดยสมบูรณ์ เหิมเกิดอะไรขึ้นกันค่ายกลเกิดความปั่นป่วนอีกแล้วมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ทั้งที่มีท่านเจียนจุนคอยค้ำยันค่ายกลแล้วแท้ๆแต่ผ่านมาเป็นชั่วยามแล้วยังไม่มีใครฝ่าฟันออกมาได้เลยอย่าบอกนะว่าเกิดเรื่องขึ้นข้างในจริงๆเฮ้ยพวกเจ้านะดูตรงนั้นเร็วนั่นมันท่านผู้อาวุโสท่านผู้อาวุโสออกมาจากค่ายกลแล้ว ใช่ใช่จริงๆด้วยผ่านไปตั้งชั่วยามเต็มๆไม่รู้ว่าท่านได้เผชิญกับอะไรมาบ้างในนั้น บางทีข้าในตอนนี้อาจจะเรียกได้ว่าจิตใจแห่งเต๋าสมบูรณ์ไร้รอยร้าวแล้วจริงๆข้ากล้าเผชิญหน้ากับทุกสิ่งทุกความจริงในใจของตน ท่านปูอาสองแล้วก็โย่เอ๋ออีกไม่นานหรอกข้าจะกลับไปหาเจ้าเร็วๆนี้ คุณชายหยุนท่านได้อะไรจากข้างในบ้างหรือไม่ ขอบคุณท่านจอมกระบี่ที่ให้การต้อนรับข้าข้าขอตัวกลับก่อน คุณชายหยุนเช่นนั้นข้าขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ และพับก็ได้ตัดมาที่ถนนในนครหลวงแห่งแคว้นโม่หยาง หืมมีคนสะกดรอยตามข้ามาอย่างนั้นหรือ แต่ว่าพลังลมหายใจของคนที่สะกดรอยตามแบบนี้รู้สึกคุ้นๆอย่างประหลาดและก็ไม่ได้ เข้ามาข้างในเถอะ